เพราะฉะนั้นเราต้อง สร้างความเข้าใจในลักษณะของภาษาใหม่ นะครับในการเรียนไวยากรณ์ใหม่ ปุงลิงเพศชายหนึ่งอิทธิลิงเพศหญิงหนึ่งนะปุงสกลิงไม่ใช่ชายไม่ใช่หญิงหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นเณรเล็กๆแก้มแดงๆหน่อยสมัยผมเรียนไวยากรณ์โอ้ยโดนรุ่นพี่ล้อหยิกแก้มร้องไห้กันเลยทีเดียวแหละ นะปุงสกลิงไม่ใช่ชายไม่ใช่หญิงซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ อ้าวดูกรอบโครงสร้าง นะครับ ที่ ปรากฏที่หน้าจอ ทุกท่านก่อนนะครับ เปิด เอกสาร นะครับเปิดเอกสารหน้าที่ 21 วันนี้เรา ได้รับชีตนะครับได้รับชีตเอกสาร ที่ผมส่งให้ไปทางไลน์ก็ดี ส่งให้ทาง Facebook ของเราก็ดีนี่นะครับ จะอยู่หน้า 21 นะครับเปิดเอกสารบทเรียน เรียนบาลีอย่างง่ายๆเนี่ยจะอยู่หน้า 21 นะขอทำความเข้าใจ ตรงนี้ก่อนนะครับ เราเรียนแค่นามบทก่อนวันนี้ <coughs> ทบทวนนามบทก่อน ในเชิงลักษณะของไวยากรณ์ นามบทเนี่ย จะมีอยู่3กลุ่ม นะครับนามบทในภาษาบาลีเนี่ยจะมีอยู่3กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มที่เป็นสมาส กลุ่มที่เป็นตัทธิต กลุ่มที่เป็นกิจ แต่ว่าเวลานำไปใช้เรียงในประโยค ในโครงสร้างของประโยคนี้นะครับจะเอาไปใช้เป็นนามนามก็คือเอาไปใช้เป็นชื่อ เอาไปใช้เป็นคำขยาย แล้วก็เอาไปใช้เป็นคำแทน นะครับที่เราท่องไปสอบบาลีสนามหลวงนั่นแหละนามธาแบ่งเป็น3นามนามหนึ่งคุณนามหนึ่งสรรพนามหนึ่งนั่นแหละที่เราท่องกันน่ะ คือว่าโดยลักษณะวิธีเอาไปใช้ แต่ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้กรอบนี้กรอบเดียว นะครับ สมาตัทธิตกิจก็ดีนามนามคุณนามสรรพนามก็ดีอยู่ภายใต้กรอบนี้กรอบเดียวก็คือ ลิงบวกกับวิภัตติ นะครับคือลิงบวกกับวิภัตติ เพราะฉะนั้นกล่าวได้เลยว่านามนามคุณนามสรรพนามทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีลิงแล้วก็วิภัตติแล้วก็เปลี่ยนรูป นะครับ ทีนี้เรามาดูความหมายคำว่าลิงก่อน นะความหมายของคำว่าลิง นะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย หลายท่านก็คงจะเข้าใจแล้วว่าลิงคืออะไร นะครับ หลายท่านคงจะเข้าใจนะว่าลิงคืออะไรทีนี้ เราดูกรอบต่อไปครับ เราดูกรอบหน้าถัดไป นะกรอบหน้าถัดไปตัวนี้ ดังที่บอกนะครับ เราเขียนไว้ได้เลยว่า ลิงในภาษาบาลีในที่นี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเพศ ลิงแปลว่าคำที่ซ่อนอยู่ คำที่ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่อย่างไร เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนรู้มาบ้างแล้ว วันเสาร์นี้เราทบทวนสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมนะครับว่าแกรมมาเนี่ยผมจะไปช้าๆนะไม่ไปเร็วนะไปแบบช้าๆให้เราเข้าใจ การเรียนรู้แบบเข้าใจเนี่ยจะช่วยให้เราจำได้ดี ดีกว่าการจำ นะถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยค่อยๆจำค่อยๆจำค่อยๆจำมันก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ลิงคือคำที่ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่อย่างไร วันพุธเราเรียนรู้แล้ว ทีนี้มาดู3กลุ่มก่อนที่จะไปดูรายละเอียด กลุ่มปุงลิงก็คือกลุ่มที่เราสังเกตง่าย มองเห็นง่าย นะครับมองเห็นง่ายท่านก็เรียกว่าปุงลิงเพราะฉะนั้นคำว่าปุงลิงเนี่ย ท่านก็เอาสภาพที่มันเป็นจริงในโลกเนี่ย สภาพที่เป็นจริงในโลกเนี่ยมันจะมีอยู่3สิ่งนะครับ สิ่งที่สังเกตง่าย ไม่ได้มากด้วยอิริยาบถ ท่านเรียกว่ากลุ่มปุงลิงกลุ่มเพศชาย นะสังเกตดูง่ายๆอย่างผู้ชายเนี่ยเราจะไปไหนมาไหนนี่ง่าย อาบน้ำอาบท่าหวีผมใส่แล้วก็ขึ้นรถได้แต่ผู้หญิงนี่ไม่ได้ต้องไปแต่งตัวต่อในรถนะเนี่ยสังเกตง่าย แล้วกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือกลุ่มคำที่ มากด้วยคำซ้ำมากด้วยอิริยาบถ นะมากด้วยคำซ้ำมากด้วยอิริยาบถ นะมากด้วยคำซ้ำมากด้วยอิริยาบถ ท่านก็เรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มเพศหญิง เพราะฉะนั้นในทางไวยากรณ์จริงๆเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกันเพียงแต่ท่านเอาเพศชายเพศหญิงเนี่ยมาเรียกกลุ่มคำแค่นั้นเอง แล้วนปุงสกลิงเนี่ยณนี่ตัวนี้แปลว่าเหมือน นะณตัวนี้แปลว่าเหมือน นะไม่ได้แปลว่าไม่นะแปลว่าเหมือน นะณปุงสกลิงก็คือกลุ่มคำที่เหมือนกับปุงลิงโดยมาก นะเพราะฉะนั้นท่านก็เรียกว่ากลุ่มนปุงสกลิงก็คือกลุ่มที่มีลักษณะเหมือนกับ ปุงลิงนี่โดยมาก นะเหมือนยังไงเดี๋ยวเราเปิดดูตัวอย่างนะครับเราเปิดดูตัวอย่าง นี่คือกลุ่มคำในภาษาบาลีจะมีอยู่3กลุ่ม ทีนี้เราไปดูบทเรียน เปิดหน้าบทเรียนหน้า32นะครับ เปิดบทเรียนหน้า32บทเรียนหน้า32นะครับ เปิดไปดูบทเรียนหน้า32เราจะเห็นกรอบนี้ ดังที่บอกผมจะไปช้าๆนะครับ ให้พระคุณเจ้าพวกเราอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านเข้าใจง่ายๆนะครับ ให้เห็นกรอบความคิดนะให้เห็นกรอบความคิดในเชิงลักษณะของไวยากรณ์ ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ย เราไปเรียนเนี่ยเราจะเรียนได้ง่ายมากนะครับ เรียนด้วยตนเองก็ได้ แต่ขอให้เราเข้าใจกรอบคำนามซะก่อน อันนี้เรียกว่ากรอบความคิด สรุปรวบยอดของคำนาม <coughs> อ้าวทีนี้เรามาดูนะครับเหมือนกับพระคุณเจ้าที่เรียนวิทยานิพนธ์เขียนวิทยานิพนธ์นั่นแหละนะจะต้องมีกรอบความคิด ถ้ามีกรอบความคิดแล้วเนี่ย งานวิจัยของเรามันก็เดินไปตามกรอบมันก็ง่าย เรียนภาษาบาลีนี่ก็เช่นเดียวกัน ก็มีกรอบความคิด กรอบความคิดนี้เป็นกรอบความคิดคำนามทั้งหมด ทีนี้เรามาดูนะครับ ในเอกสารบทเรียนหน้าที่32นะครับ ทุกรูปทุกท่านเปิดไปที่หน้า32เรามาเรียนรู้คำนามเรามาเรียนรู้คำนาม กรอบความคิดของคำนาม เมื่อปรากฏในคัมภีร์ จะปรากฏเป็นลิงบวกกับวิภัตติเป็นลิงบวกกับวิภัตติอย่างไร เช่น คำว่าพุทโธนะนี่เขียนคำว่าพุทโธลงไป นี่เรียกว่าคำที่ปรากฏในคัมภีร์นะ ในคัมภีร์จะเป็นพุทโธอรหังสัมมาสัมพุทโธ ในคัมภีร์จะปรากฏเป็นพุทธัง ในคัมภีร์จะปรากฏเป็นพุทเทนะ นี่เรียกว่าคำที่ปรากฏในคัมภีร์ มันจะมีลักษณะเป็นลิงบวกอยู่กับวิภัตตินะ อันเนี้ยเราต้องเข้าใจเป็นเบื้องต้นนะ เปิดหนังสือธรรมบทขึ้นมาสาวัตถิยังกิระมหาสุวรรณโนนามะ มันเป็นลิงอยู่กับวิภัตติมันเป็นลิงบวกอยู่กับวิภัตติเวลาใช้เนี่ยเอาไปใช้3รูปแบบนะเวลาใช้เอาไปใช้3รูปแบบ แบบที่หนึ่งเอาไปใช้เป็นชื่อเรียก เช่นพุทโธ อันว่าพระพุทธเจ้าอ๋อนี่เป็นชื่อเรียกก็เรียกว่านามนาม เอาไปใช้เป็นคำขยายก็เรียกว่าคุณนามเอาไปใช้เป็นคำแทนก็เรียกว่าสรรพนาม นะเพราะฉะนั้น พระคุณเจ้าจะต้องเข้าใจนะครับว่า ในคัมภีร์ นะครับในคัมภีร์เมื่อเวลา ปรากฏจะปรากฏมีรูปเป็น พุทโธ นะครับนี่ปรากฏเป็นรูปพุทโธ นะ ผมก็ลบออกแล้วก็เขียนใหม่ปรากฏมีรูปเป็นพุทธังมามีรูปเป็นพุทเท อ้าวทีนี้เรามาดูต่อไปนะครับดูต่อไปว่า กรอบ ผังความคิดต่อไป นะผังความคิดต่อไป ผังแรกพระคุณเจ้าเข้าใจนะ concept แรกเข้าใจนะครับว่า คำนามทั้งหมด เวลาเจอในคัมภีร์ คือลิงอยู่กับวิภัตติผสมกับวิภัตติอยู่แล้ว แล้วก็มีการใช้3รูปแบบ อ้าวทีนี้มาดูกรอบต่อไป กรอบที่สอง ดูกรอบที่สองนะครับ ดูกรอบที่สอง รูปบทนามปรากฏในคัมภีร์ ปรากฏในคัมภีร์มีรูปเป็นอะไรพุทโธ โลเก อุปปันโน เหล่านี้เรียกว่าบทที่มีใช้แล้ว นะถ้าเป็นสมัยก่อนก็ยังไม่มีตัวหนังสือก็เป็นระบบพูดระบบเสียงพุทโธโลเกอุปปันโนเนี่ยมันเป็นคำพูดอยู่แล้ว เป็นภาษาพูดอยู่แล้ว เรียกว่าบทที่มีใช้แล้ว ในปัจจุบันนี้พุทโธโลเกอุปันโนก็เป็น บทที่ปรากฏใน คัมภีร์ คัมภีร์ระดับไหนล่ะก็พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกา นะเพราะฉะนั้นพุทโธโลเกอุปันโน เรียกว่าบทที่มีใช้แล้ว แต่ว่าเวลาเราไปเปิดพจนานุกรมหรืออภิธานเราจะพบ คำเดิมหรือลิงเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าไปเปิดพจนานุกรมเนี่ย พจนานุกรมเราก็จะเจอพุทธะเท่านั้น นะเราจะเจอพุทธะเท่านั้น นะ คัมภีร์พจนานุกรมก็จะบอกเราว่า พุทธะ ปอหมายถึง เป็นปุงลิง นะเพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าจะต้องไปซื้อหนังสืออีกเล่มหนึ่ง นักเรียนภาษาในโลกนี้ทุกภาษาในโลกนี้จะต้องมีหนังสือดิกชันนารี นะภาษาอังกฤษเขาก็มีดิกชันนารีภาษาบาลีก็ต้องมีพจนานุกรม นะภาษาบาลีนะครับเดี๋ยววันพุธผมจะ โชว์ภาพว่าควรจะซื้อเล่มไหนแล้วก็เล่มไหนดีที่สุดนะพจนานุกรม เพราะฉะนั้นกรอบที่สองเนี่ย เป็นกรอบที่ทำให้เรารู้ว่า ในพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกา นี่คือคำที่มีใน คัมภีร์ อันนี้คือคำที่มีในไวยากรณ์ นะไวยากรณ์หลักภาษาหรือพจนานุกรม นะพุทโธโลเกปโนเป็นคำที่มีใช้แล้วในคัมภีร์ นะในคัมภีร์พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาเนี่ยพุทโธโลเกปโน แต่ถ้าเป็นพุทธโลกะอุปันนะเนี่ยก็คือเรามาเรียนไวยากรณ์ นะเรามาเรียนไวยากรณ์นี่คือกรอบที่สอง ที่เราจะต้องทำความเข้าใจ นะครับ วันนี้ เอาแค่สองกรอบ นะเอาแค่สองกรอบแล้วเราก็จะมาทบทวน เอาแค่สองกรอบนะครับแล้วเราก็จะมาทบทวน ไปดูเอกสารแบบฝึกหัด นะครับดูเอกสารแบบฝึกหัดที่ผมจะซักซ้อมทำความเข้าใจเอกสารแบบฝึกหัดชุดนี้นะครับ เอกสารแบบฝึกหัดชุดนี้นะ ชุดนี้นะครับ พระคุณเจ้าทุกรูปทุกท่านมีชุดนี้แล้วนะครับ เปิดเอกสารแบบฝึกหัด ชุดนี้ ก็จะขึ้นคำบาลีที่เป็น แบบฝึกหัดให้กับ พระคุณเจ้าพวกเราทุกท่านได้ทำแบบฝึกหัดกันเต็มที่นะครับวันนี้นะครับ โดยการทบทวนกรอบ เนื้อหา ทั้งหมดที่เราจะเรียนรู้กัน เอาละข้อที่หนึ่ง นะข้อที่หนึ่ง คืออะไรครับ พุทธัสสะสาวโก คือ กลุ่มคำที่มีใช้ใน คัมภีร์ นะกลุ่มคำที่มีใช้ในคัมภีร์แล้วนี่นะนี่กลุ่มนี้นะกลุ่มคำที่มีใช้ในคัมภีร์ นะ พุทธัสสะ สาวโกคือกลุ่มคำที่มีใช้ใน คัมภีร์ อ้าวต่อมาอีกผมถามว่า พุทธัสสะ ตามกรอบนั้นพุทธัสสะ คือ จะต้องมี ลิงกับวิภัตติอยู่ในนี้ นะพุทธะ แล้วก็จะต้องมีวิภัตติอยู่ในนี้ ส่วนวิภัตติอะไรนั้นเราค่อยมาเรียนรู้กัน นะ สาวกะ หรือที่เราเห็นสาวโกคือคำที่มีใช้ใน คัมภีร์ จะต้องมี ลิงบวกกับ วิภัตติ เพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่า ภาษาบาลี คือภาษาที่มี วิภัตติ คือภาษาที่มีวิภัตติ นะคือภาษาที่มีวิภัตติ วิภัตติตัวนี้เนี่ย เอาไปประกอบนาม คำนามทั้งหมดท่านจึงเรียกว่าลิง นะบวกกับวิภัตติ นะ นี่พระคุณเจ้าขอให้เข้าใจ โครงสร้าง concept ภาษาบาลี ภาษาบาลีคือภาษาที่มีวิภัตติปัจจัย เริ่มตั้งแต่วิภัตติปัจจัยที่เอามากระจายนามนี่แหละ วิภัตติปัจจัยที่เอามากระจายนาม ขอให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ เข้าใจอย่างนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่า ตั้งแต่ข้อหนึ่งตัวอย่างข้อหนึ่ง นะเรามาทบทวนตัวอย่างข้อหนึ่ง เรียนกันอย่างช้าๆนะครับสำหรับท่านที่เคยเรียนมาแล้วก็ ทบทวนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราก็เกิดการเรียนรู้แล้วก็จำได้ นะอ้าวทีนี้เรามาดูข้อสอง นะเรามาดูข้อสองนะครับว่า เราจะเข้าใจแค่ไหน นะ เมื่อเราเข้าใจกลุ่มคำ สองคำสามคำแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเข้าใจโครงสร้างเป็นประโยคได้เลย นะครับอ้าวทีนี้มาดูอันที่สอง ธัมเม มีอะไรซ่อนอยู่ครับ มีธรรมะซ่อนอยู่ ปาสาโท มีอะไรซ่อนอยู่ครับมีปาสาทะซ่อนอยู่ เห็นไหมครับ ธรรมะ ซ่อนอยู่ใน ธัมเม ปาสาทะซ่อนอยู่ในปาสาโท คำเดิมนี่แหละท่านเรียกว่าลิง นะเพราะฉะนั้นลิงไม่ได้แปลว่าเพศนะ ลิงแปลว่าคำที่ ซ่อนอยู่มาจาก ลีนัง อังคัง อังคังแปลว่าส่วน ลีนังที่ซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าลิง ลิงคือคำที่ซ่อนอยู่เช่น อาวาโสตัวนี้มีชีวิตจิตใจไหมอาวาโสมีชีวิตจิตใจไม่มีไม่มีชีวิตจิตใจอาวาโส คำเดิมคือ อาวาสะ นะคำเดิมคืออาวาสะ เห็นไหมครับ ไม่มีชีวิตจิตใจอาวาสะ นะ คาเม นะครับคาเม คำเดิมคือ คามะ เห็นไหมครับ อาวาสะแปลว่าอาวาสแปลว่าวัดมีชีวิตจิตใจไหมมีเพศไหมไม่มีไม่มีเพศหญิงเพศชาย คามะแปลว่าบ้านแปลว่าหมู่บ้านมีเพศหญิงเพศชายไหมไม่มี แต่ว่ากลุ่มคำนี้มันสังเกตง่าย สังเกตง่ายยังไง ระหว่างคามะกับคาเมนี่ต่างกันเยอะไหม คามะตัวนี้ไปเป็นคาเมนี่ต่างกันเยอะไหมไม่เยอะนี่มันสังเกตง่ายแป๊บเดียว อาวาสะ ก็ต่างแค่อะไรต่างแค่อาวาโสเพราะฉะนั้นสังเกตง่ายอย่างนี้แหละท่านเลยเรียกว่า ปุงลิง ท่านเลยเรียกว่าปุงลิง ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ทั้งงองูนะปุงลิง มันสังเกตง่ายเห็นไหมครับท่านจึงเรียกว่าปุงลิง ต่อไป เราไปดูลักษณะ ของคำนามที่เป็นอิทธิลิง นะครับ ทุกรูปทุกท่านเห็นเอกสารหน้า47แล้วนะครับ ดูหน้า47ทุกท่านเห็นนะหน้า47รัชชุแปลว่า เชือก เชือกผูกรองเท้าเรานี่แหละนะเชือก ผูกโน่นผูกนี่ผูกนั่นนี่แหละนะครับรัชชุแปลว่าเชือก มีชีวิตจิตใจไหมรัชชุนี่มีชีวิตจิตใจไหมครับ ไม่มี ไม่มีชีวิตจิตใจ ทำไมท่านจึงจัดเป็นเพศหญิงครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมากด้วยคำซ้ำเนี่ยดูสิครับมันมากด้วยคำซ้ำสังเกตยาก อย่างนี้แหละท่านเรียกว่าคำที่มันสังเกตยาก มากด้วยคำซ้ำ ท่านก็เลยเรียกว่าอิทธิลิง เพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาคำใดก็ตาม เดี๋ยวเราก็เจอ นะคำใดก็ตามเดี๋ยวเราก็พบในลักษณะสังเกตยากอย่างนี้ท่านจึงเรียกว่าอิตถีลิงอย่างเช่นกรณีรัชชุแปลว่าเชือกเห็นไหมครับ ตติยาวิภัตติ จตุถีวิภัตติปัญจมีวิภัตติฉัตติวิภัตติจนถึงสัตตมีวิภัตติ มันมีลักษณะมากด้วยคำซ้ำเห็นไหมครับ เนี่ยรัชชุยารัชชุยารัชชุยาเนี่ยมากด้วยคำซ้ำอย่างนี้แหละท่านจึงเรียกว่า อิตถีลิง เข้าใจนะครับ เข้าใจนะ อ้าวไปดูนปุงสกลิง ไปดูนปุงสกลิง ที่เราทบทวนกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่นะครับวันนี้ผมจะให้เราทำแบบฝึกหัดแต่ว่าจะทบทวน อ้าวเราดูเนื้อหานปุงสกลิง เมื่อกี้เนี่ย ช่วงเข้า ชั่วโมงแรกนะครับแรกๆผมบอกว่าณปุงสกลิงณแปลว่าเหมือน ณเนี่ยแปลว่าเหมือน ปุงลิงก็คือปุงลิง นะณตัวนี้แปลว่าเหมือนนะ แปลว่าเหมือน ปงก็คือปุงลิงณปุงสกลิงคืออะไรณปุงสกลิงก็คือคำที่เหมือนกับ ปุงลิงนี่ครับเหมือนกับปุงลิงเลย นี่เห็นไหม ไปเปิดดูปุริสาก็ได้ ต่างปุงลิงแค่ตัวนี้เองนี่ปุริโส นะ ปุริโส ต่างปุงลิงตรงนี้เองนี่ปุริโสปุริสานี่เห็นไหมครับ ปุงลิงก็ปุริโสปุริสาปุริสังปุริเสเพราะฉะนั้น ต่างปุงลิงแค่ปัทมา แล้วก็กุลานิแค่นั้นเองนอกนั้นเหมือนกับปุงลิงหมดเลยเพราะฉะนั้นณปุงสกลิงก็คือกลุ่มคำที่เหมือนกับปุงลิง เพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าที่เคยเรียนบาลีมาเนี่ยณปุงสกลิงไม่ใช่ชายไม่ใช่หญิงอย่าไปแปลอย่างนั้นนะครับ ไม่มี ตามหลักไวยากรณ์ณปุงสกลิงแปลว่ากลุ่มคำที่มีลักษณะเหมือนกับปุงลิง ต่างจากปุงลิงนิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นเราต้อง สร้างความเข้าใจในลักษณะของภาษาใหม่ นะครับในการเรียนไวยากรณ์ใหม่ ปุงลิงเพศชายหนึ่งอิทธิลิงเพศหญิงหนึ่งนะปุงสกลิงไม่ใช่ชายไม่ใช่หญิงหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นเณรเล็กๆแก้มแดงๆหน่อยสมัยผมเรียนไวยากรณ์โอ้ยโดนรุ่นพี่ล้อหยิกแก้มร้องไห้กันเลยทีเดียวแหละ นะปุงสกลิงไม่ใช่ชายไม่ใช่หญิงซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นนปุงสกลิงก็คือกลุ่มคำที่มีลักษณะเหมือนกับปุงลิงโดยมาก อ้าวทีนี้ทบทวน ลิงคืออะไร ลิงคืออะไร อ้าวทบทวนนะครับ ลิงคือคำที่ซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยครับทั้งหมดที่เจออยู่ในหน้านี้ นะทั้งหมดที่เจออยู่ในหน้านี้มีอะไรเหมือนกันครับ มีกุละเหมือนกัน มีกุละเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกุละจึงเรียกว่า ลิง ลิงคือสิ่งที่ซ่อนอยู่เห็นไหมครับกุละซ่อนอยู่ใน กุลัง กุละซ่อนอยู่ในกุลานิกุลา กุละซ่อนอยู่ในกุลานิกุเลกุละซ่อนอยู่ในกุเลนะกุเลหิกุเลทิ นะครับ เพราะฉะนั้นลิงก็คือคำที่ซ่อนอยู่ท่านเรียกว่าลิงนปุงสกลิงก็คือซ่อนอยู่เหมือนกับปุงลิงต่างแค่ปัทมา นะต่างแค่ปัทมาและทุติยาพหุวจนะเท่านั้นนะนี่เอกวจนะพหุวจนะเท่านั้นที่ต่างกันนอกนั้นเหมือนกับ ปุงลิงทั้งหมด นะ พระคุณเจ้าคงเข้าใจนะครับพระคุณเจ้าคงเข้าใจนะอ้าวทีนี้ ไปดู ตัวอย่าง